สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ครับวันนี้เรามาแนะนำบอนสีนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้เป็น เศรษฐีปีชวดนะครับ เศรษฐีปีชวด ไซส์ใหญ่ๆฮะ ครับพร้อมทำจำนวนนะครับ หลอดใหม่สองใบ ล่าสุดนี้แบบอย่างเทพเลยนะครับ เศรษฐีปีชวด นะครับ ที่สำคัญน้อง น้องมีดอกนะครับผมดอกเพิ่งจะโผล่มานะครับ ก็ อยากจะให้ ลูกค้าได้พิจารณาดูนะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับผมนะครับ ด่างแบบด่างแบบแม่พันธุ์เลยนะครับ ครับ ฟอร์มนี้ ผมจะขายคืนทุนให้นะครับผมนะครับ เพราะว่าผมเห็นดอกแล้วผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะมีฝีมือ อ่าผสมนะครับ ดอกก็เพิ่งมานะครับผมนะครับ ผมเลยอยากจะแบ่งปันให้ให้เขาฮะ ไป ไปอยู่กับคนที่มีฝีมือกว่านะครับผมนะครับในการผสมดอกนะครับ กำลังครับผมกำลังแบบเพิ่งจะโหม่ดอกมานะครับผมนะครับ ก็ จะปล่อยให้นะครับผม วันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับเศรษฐีปีชวดครับผม น้อง น้องหัวใหญ่เลยนะครับนะครับ ต่อมาครับผมต่อมาเป็นไม้ของอาจารย์ปอนะครับ ไม้ของอาจารย์ปอนะครับ นี่คือแดงโซดานะครับผมนะครับใครยังไม่มีนะครับสมัยก่อนเขา ราคาค่อนข้างสูง เอามากๆเลยนะฮะฟอร์มนี้ก็ อยู่หมื่นกว่าบาทเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมสามารถจับต้องได้เอามาแบ่งปันให้นะครับผมนะครับก็ได้มาแบบ ฟุกๆหน่อยนะครับ แดงโซดาไม้ของอาจารย์ปอนะใครยังไม่มีนะครับ นะครับอยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับไม้ลงหัวเลยนะฮะ ครับผมนะครับแล้ว เป็นหน่อด้วยนะครับกระถางนี้นะแดงโซดานะครับผมพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเอ่อ แดงโซดานะครับผมเป็นแดงโซดาแผงนะครับสี ถอยมาก่อนมา แดงโซดานะครับผม โอ้โห กลับ เดี๋ยว แดงโซดานะครับผมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ขอประทานอภัยครับอันนี้แดงอันดานะครับแดงอันดาเป็นหน้าแผงนะครับวันนี้ให้อยู่ที่ เอาไปหกร้อยบาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนะฮะให้ดูนะฮะ แดงโซดาหลอดใหม่สวยมากเลยครับผมนะครับ เหลืองข้าวครับเหลืองข้าวครับผมถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะฮะหกร้อยบาทนะครับแดงโซดาอยู่ในกระถางหกนะฮะ ครับ ต่อมาก็เป็น มณีล้อมนะครับมณีล้อม มณีล้อมเพชรนะครับ สองฮาร์ปติดเลยนะครับแล้วหลอดใหม่ก็ ไม่น่าผิดพลาดนะครับผมน่าจะ เกินฮาร์ปนะครับผมนะครับ กระถางนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรเช่น เช่นกันครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรนะฮะอันนี้หลอดใหม่มาแบบ เต็มดุมเลยนะฮะครับ ออกจะเป็นอ่าพื้นใบอาจจะเป็นแบบ ตัวใหม่หน่อยนะฮะออกจะเป็นหน้าดำหน่อยนะครับหน้าดำนะฮะ นะครับ ตัวนี้มีเสน่ห์เลยนะฮะ กระถางนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ โชคล่ำซำนะครับผมโชคล่ำซำกระถางนี้นะครับ หน้าเทพกระถางนี้ให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดพื้นเอ่อใบทรงกลมนะครับนะครับด่างสวยๆอย่างนี้นะครับ ออกจะเป็นแบบเหมือนพาสเทลเลยนะฮะด่างที่เขากำลังนิยมอยู่นะครับ ครับกระถางนี้นะฮะเปิดให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางนี้ก็ เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะฮะลูกไม้ นะครับ หลอดล่าสุดนะครับ ลูกค้าหลอดล่าสุดนะฮะ ด่างปลาคาร์ฟเลยนะฮะ นะครับ กระถางนี้ให้สองร้อยบาทนะครับผมได้ใหญ่แล้วด้วยนะครับ นะฮะไม้ลงหัวแล้วนะฮะครับ ต่อมาเป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้นะฮะ ลูกไม้นะฮะด่าง ค่อนข้างเสถียรมากเลยนะครับ ไม้ทรงนี้นะฮะเป็นลูกไม้นะครับใครสนใจนะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ รักเอยนะครับรักเอยนะฮะ รักเอยกระถางนี้นะครับผม นะครับให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทองนะฮะ หลอดใหม่นะอยู่ที่ โคนเขานะฮะ รับประกันมาเหลืองทองนะโทษทีโอ้ นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็น เป็นณเมืองนนท์ครับผมณเมืองนนท์นะครับดูนะครับลูกค้าครับอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับผม นะครับ หลอดล่าสุดนะดูความด่างเขานะครับณเมืองนนท์หน้าเทพกระถางนี้นะฮะสมัยก่อนถือว่าเป็นหน้าเทพเลยนะครับกระถางนี้นะฮะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เอ่อมงคลปฐมนะครับผมนะครับมงคลปฐมกระถางนี้นะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับผมนะครับ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทอง กระถางนี้ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะศิลาหุ้มทองหน้าเทพกระถางนี้ ครับ เป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์ เป็นหน้าแผงนะครับผมนะครับสองใบกับอีกหนึ่งหลอดมาแล้วครับผมนะครับ เห็นที่ปลายนะครับผมเห็นที่โคนนะฮะ สองใบหนึ่งหลอดนะฮะ กระถางนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นแยกหน่อนะครับผมแยกหน่อครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นแยกหน่อนะฮะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับ อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะฮะ ทรงใบออกจะเป็นม้วนๆนะเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้อันนี้มีทั้งด่างเหลืองและก็ด่าง ขาวนะครับผมนะครับมี ดูนะครับผมนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างแดงนะฮะกระดูกกระดูกดำนะครับดำอมเขียวนะ นะครับกระถางนี้นะฮะผมมีจำนวนอยู่หลายกระถางอยู่นะเอานี้เอามาดูให้ตัวอย่างนะครับผม กระถางนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม้ด่าง ด่างขาวด่างแดงนะครับผม ต่อมานะครับผมต่อมาเป็นเอ่อ เบญจรงค์นะครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับ กระถางนี้ไม้ลงหัวเลยนะฮะครับ ไม้ลงหัวแล้วเป็นแยกหน่อนะครับ เบญจรงค์น้ำทองหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้คือเพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครกระถางนี้เป็นแยกหน่อด้วยนะฮะใหญ่มากเลยครับผมนะครับ ถามว่าหน้าโหดไหมสมัยก่อนนะครับเพชรพระนครฟอร์มนี้นะอยู่ที่ ห้าหกพันเลยนะ แต่นั่นคือเป็นสมัยก่อนนะแต่จริงๆแล้วก็ สองสามเดือนที่ผ่านมานี่เองฮะ ราคาตอนนี้นะครับ ถือว่าลงนะครับเพชรพระนครเหมือนกันฮะ ผมก็ ผ่าก็เยอะอยู่ฮะแต่ยังไม่ค่อยขึ้นดีฮะ ครับเพชรพระนครนะครับผมกระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับผม นะครับไม้แยกหน่อกระถางนี้ให้อยู่ที่ เก้าร้อยนะครับผม หน่อใหญ่นะครับ นะครับ ไม้แยกหน่อกระถางนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นสัตตบงกฎนะครับผมสัตตบงกฎกระถางนี้ก็เป็นแยกหน่อนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับ อยู่ที่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ไม้ลงหัวใหญ่เลยนะครับผมแยกหน่อกระถางนี้นะ จึงมีหลายใบนะครับผมต้องการแพ็คง่ายๆนะฮะ ครับเอาแต่ ให้เอาใบแบบล่าสุดให้นะครับผมนะครับ ครับสัตตบงกฎกระถางนี้นะอยู่ที่ เอาไปหกร้อยบาทเท่านั้นครับผมนะครับเปลี่ยนใจครับอยากให้มีเจ้าของใหม่นะครับได้ดูแลนะครับ ครับ กระถางนี้เป็นมหาสิทธิโชคนะครับผม ฟอร์มนี้ผมขายอยู่ถ้าเป็นไม้แยกหน่อนะครับฟอร์มนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับผม วันนี้ต้องการให้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับ ผมให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ขายเหมือนยอมนะครับ ก็คงจะต้องยอมกันนะฮะ <laughs> ครับอากาศเริ่มร้อนฮะ คนก็ร้อนตามนะเจ้าของสวนแต่ละสวนพวกโดยเฉพาะพ่อค้านะฮะพ่อค้าที่แบบ อ่า อย่างลักษณะอย่างพวกผมนะครับ ครับอันนี้คือจอร์จฮาวีนะครับจอร์จฮาวีเป็นไม้ใหม่นะเป็นตับ สองพัน เอ อะไรอันธพาลคอเมืองนะครับผมนะครับจอร์จฮาวีนะครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมอยู่ที่โคนนะผมรับประกันว่าโคตรด่างดีครับผมนะครับ จอร์จฮาวีกระถางนี้นะฮะ พันเก้านะครับผมนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะฮะวันนี้จะปรับราคาลงให้นะฮะ เอาแบบว่าให้เป็นเจ้าของใหม่ รับน้องดูแลเลยนะฮะ จอร์จฮาวีนะครับผมนะครับ จอร์จฮาวีกระถางนี้ผมให้อยู่ที่ พันห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับจอร์จฮาวีนะครับ สองสี่เก้าเก้านะครับ ตับอันธพาลคอเมืองสองสี่เก้าเก้านะครับกระถางนี้นะครับผม อมรรัตนโกสินทร์นะฮะหลอดใหม่มาไม่มีหลุดด่างนะครับไม่มีหลุดป้ายนะครับ อมรรัตนโกสินทร์กระถางนี้นะครับเก้าร้อยบาทไม่ไปใช่ไหมครับอันนี้ผมขายแบบว่า ให้คนข้างบ้านแบบ ข้างบ้านของคุณลูกค้านะสะดุ้งเลยนะครับ นะครับเอาไป ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับผมนะครับอมรรัตนโกสินทร์กระถางนี้ให้ห้าร้อยบาทนะครับ ครับสาวนครชัยศรีนะครับผมสาวนครชัยศรีกระถางนี้นะฮะ เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับด่างดีนะครับเป็นแยกหน่อด้วยนะครับผมนะครับไซส์ใหญ่นะฮะจริงๆถามว่าคุ้มไหมนะครับแทบไม่มีความคุ้มหรอกครับนะฮะ ครับแต่จะแบ่งปันนะครับผมนะครับ สาวนครชัยศรีแยกหน่อกระถางนี้นะฮะด่างเทพๆนะครับผมแล้วด่างดีนะครับไม่ใช่ว่าด่างเผือกนะครับ นะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ อาจารย์เมืองนะครับผมอาจารย์เมืองนะด่างสวยๆเป็นแยกหน่อนะครับผม อาจารย์เมืองด่างสวยๆฟอร์มนี้นะยังอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะครับผมนะครับ อ่ะ อาจารย์เมืองนะครับกระถางนี้ผมให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ แยกหน่อนะครับอาจารย์เมืองนะครับ รัตนนาคานะครับใครอยากมีไม้ใหม่ๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ คุณลูกค้าหรือเปล่านะครับ นะครับ หลอดใหม่นะครับ รัตนนาคานะครับผมเอาไปที่ เอาไปเก้าร้อยนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับเป็นริบบิ้นนะครับผมของแอดมารีนะครับริบบิ้นนะครับวันนี้ปรับราคาลงให้นะครับเอาแบบ ราคาโดนๆเลยนะฮะริบบิ้นนะฮะ ผมมีเหลืออยู่สองกระถางนะครับผมนะครับ ก็ว่าจะเก็บไว้หนึ่งกระถางนะเพราะว่าเป็นไม้แรนะครับนะอยู่ในกลุ่ม rare item นะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะถ้าใครเล่นไม้แรจะพอรู้บ้างนะฮะพอผ่านตามานะครับเป็นริบบิ้นนะครับผมริบบิ้นกระถางนี้ให้อยู่ที่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะ ผมว่าเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วผมขายนะ ขายร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไม่ไปนะครับวันนี้ขายอยู่ที่ ขายอยู่ที่อสงไขยนะครับมีสามกระถางไม่ไปนะครับวันนี้ขายแบบ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางแรกนะครับหนึ่งร้อยบาทนะฮะสวยมากครับ กระถางที่สองนะครับผม นะครับอสงไขยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ถ้าไวไปนะครับกราบขอประทานอภัยนะครับอสงไขยนะครับผม หนึ่งร้อยบาทนะครับมีสามกระถางนะครับผมนะครับลองเลือกดูนะฮะ อันนี้เป็นดาริกานะครับผมดาริกานะครับดาริกาด่างเลยนะครับผมดาริกาด่างขนาดนี้นะครับ ด่างขนาดนี้ให้ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเรนูนครนะครับผมเรนูนครกระถางนี้นะฮะเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ไม้ที่ว่าค่อนข้างใหม่เอามากๆนะครับผมกระถางนี้นะฮะ ถ้าขอลองอีกสักทีนะฮะของลองเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะฮะ เป็นต้องมนตานะครับผมต้องมนตานะครับผมขอลองเปลี่ยนเจ้าของใหม่ดูอีกทีนะครับ นะครับผมว่าผมไม่ใช่เจ้าของเขาแล้วครับแต่เป็นไม้ที่แบบ ราคาตอนนี้ดีดขึ้น สูงมากๆเลยนะฮะ นะครับ ต้องมนตานะครับผมนะครับ สามพันสามร้อย บาท ไม่ไปนะครับผมต้องมนตากระถางนี้นะฮะ หลอดใหม่มาคุณลูกค้าก็เห็นนะครับว่าไม่มีหลุดป้ายนะครับผมต้องมนตาเป็นไม้ที่แบบผมว่าสวยเอามากๆนะฮะ คือสวยไม่แพ้กับดาราจักรวาลเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะให้อยู่ที่ ให้อยู่ที่ สองพัน หกร้อย บาทครับผมนะครับ สองพันหกร้อย บาทจริงค่ะถามว่าขาดไหมขาดครับผมนะครับ พ่อค้าขาดอยู่แล้วครับ อ่ะ กระถางนี้นะครับผมเป็นเอ่อ เป็นหลวงตานะครับผมหลวงตานะฮะหลวงตาเมืองนะครับด่างเสถียรอย่างนี้นะฮะวันนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฟอร์มใหญ่แล้วครับสามร้อยห้าสิบบาทฟอร์มเล็กๆก็ยังอยู่ที่ สองถึงสามร้อย ขึ้นไปแล้วนะครับนะครับอันนี้ฟอร์มใหญ่นะครับให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เจ้าสาวแยกหน่อนะครับเจ้าสาวแยกหน่อนะครับ เจ้าสาวแยกหน่อไม่รู้ว่าอันไหนเป็นหลอดใหม่เนาะ ครับ หลอดใหม่ก็ นะ คือด่างทั้งทั้งสามใบแหละครับผมนะครับไปแยกหน่อนะฮะกระถางนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ้าสาวนะครับ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดวันเสาร์นะครับไม้เมล็ดวันเสาร์นะฮะ นะครับ อัดแดดจัดนะครับ แดดเลีย ภาษาไม้นะฮะ จากดำดำเข้มครับ สีนะ อันนี้หลอดใหม่อยู่ข้างล่างนะครับจริงมีมีใบค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่พ่อค้าต้องการแพ็คง่ายๆนะครับ ลูกค้าไป ไปดูแลต่อนะครับแต่รับประกันว่าไม้เมล็ดวันเสาร์กระถางนี้นะ สวยมากครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะไม้ไซส์ใหญ่แล้วก็มีหัวแล้วนะครับผมนะครับจริงๆมีประมาณ หกเจ็ดใบใบโคตรดกเลยนะครับ พ่อค้าต้องการแพ็คง่ายนะครับ บอกเรียนตามความเป็นจริงนะครับ คุณลูกค้าเลี้ยงอีกเดือนเดียวก็เต็มฟอร์มเหมือนเดิมนะครับนะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไม้เมล็ดวันเสาร์ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ลมครับผมนะครับลมด่างนะครับใครไม่รู้ว่า รู้จักชื่อหรือเปล่าครับ ลมด่างนะเป็นไม้ใหม่นะครับผมกระถางนี้นะฮะเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ครับจากเก้าร้อยนะฮะขาดครับ ขัดใจฮะพ่อค้าเอ้า ต่อมาเจ้าสาวนะฟอร์มใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์นะครับใบก็เยอะกว่านี้นะแต่ต้องการแพ็คง่ายนะครับ อันนี้เรียนตามความจริงนะครับอ้าวเจ้าสาวกระถางนี้นะเอาไป เอาแบบด่วนๆเลยนะครับเอาไป สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะอย่างแข็งแรงนะครับผมไม้ฟอร์มใหญ่แล้วสี่ร้อยห้าสิบบาทนะเจ้าสาวนะครับ อมรนะครับผมอมรนะฮะ อมรรัตนโกสินทร์นะครับ นะครับ เอาที่แบบเจ้าของใหม่รับไปเลยนะครับปิดเนี่ยให้ให้เลยนะครับกระถางนี้นะครับ อมรรัตนโกสินทร์นะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผมจากพันห้านะไม่ไปนะครับ ก็มีน้อยหน่อยนะครับนะครับพ่อค้าครับ บางทีก็ <laughs> เอ้าอมรครับผมหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ้าวต่อมากระถางนี้นะเมืองนนท์นะครับเป็นหน้าแผงนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะฮะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับหน้าจึ้งจึ้งอย่างนี้นะครับผมนะภาษาไม้นะครับผม นะด่างสวยๆหน้าจึ้งๆอย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ วันนี้มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้นะจากสามร้อยห้าสิบคลิปที่แล้วไม่ไปนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ราศีมินนะครับราศีมินอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมราศีมินนะครับผม นะครับ หลอดใหม่มาเกือบเกือบฮาร์ฟเลยนะครับผมนะครับราศีมินกระถางนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับผมราศีมินแผงนะเอาไปสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นพรรัตนะนะครับผมพรรัตนะนะครับ พรรัตนะเป็นไม้ที่สวยมากแล้วครับผมและเป็นไม้ใหม่นะฮะกระถางนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมพรรัตนะกระถางนี้ให้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นสาวนครชัยศรีนะครับสาวนครชัยศรีกระถางนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ สาวนครชัยศรีกระถางนี้นะเป็นแยกหน่อนะครับผม นะและด่างเสถียรนะฮะ รับประกันว่าโตโคตรไวนะครับผมกำลังจัดทรงสวยแล้วครับผมนะครับไม้แยกหน่อสาวนครชัยศรีเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ มหาสิทธิโชคนะครับผมหลอดใหม่ล่าสุดว่าเผือกนะครับผมแต่หลอดนี้มาด่างโคตรสวยเลยครับผมหลอดที่กำลังจะกลางนะครับนะครับมหาสิทธิโชคกระถางนี้นะครับ เอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับมหาสิทธิโชคนะครับผม นะครับ ต่อมาเป็นมิราเคิลนะครับผมมิราเคิลแยกหน่อนะฮะกระถางนี้ มิราเคิลแยกหน่อนะครับผมนะครับหลอดใหม่มากำลังอยากกลางไม่เต็มที่นะครับแยกหน่อนะครับผมมิราเคิลนะฮะกระถางนี้นะเอาไปที่ แยกหน่อไปที่ สี่ร้อย บาทนะครับผมนะครับมิราเคิลนะฮะ ต่อมาเป็นมณีล้อมเพชรนะฮะอันนี้เป็นหน้าที่แบบ กำลังนิยมในขณะนี้นะเป็นหน้าม่วงนะครับม่วงชมพูนะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ จากแปดร้อยบาทนะครับผมนะครับวันนี้ปรับให้เหลือ นะไม่ให้เหลือแล้วไม่ให้เหลืออะไรเลยนะครับผมนะครับ เอากระถางนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมคุณลูกค้านะครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี นะครับของช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะฮะวันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ช่วยกดติดตามนะฮะ อัษฎาวุฒิ บอนสีด้วยนะครับผมนะครับ พอจะจะได้มีกำลังใจนะฮะเอาไม้มาแบ่งปันให้นะครับผมนะครับเป็นไม้ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไม้แรร์ไอเทมนะครับ ไม้ใหม่ๆนะฮะซะส่วนใหญ่นะครับ ครับเพราะว่า นะตามนั้นนะฮะผมก็ไม่อยากอธิบายมากนะครับวันนี้บริการปลายทางเหมือนเดิมนะครับห้าสิบบาท เหมาเหมานะครับผมบริการปลายทางนะฮะเก็บเงินปลายทางนะครับผมนะครับ ก็ ถ้าเกิดโอนนะครับวันนี้ผมให้ส่งฟรีนะฮะ ก็เหมือนกั้นใจให้นะครับผมนะ ครับผมนะครับเพราะมันมีค่าใช้จ่ายนะฮะพ่อค้าบางทีนะฮะ ผม เข้าใจผมนะครับ วันนี้ให้บริการฟรีนะครับเฉพาะคนที่โอนนะฮะโอนซื้อนะครับผมคนที่ให้ผมบริการปลายทางผมขอค่าใช้จ่ายนะครับห้าสิบบาทมาเหมาทุกต้นนะครับ ครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขกับการ ซื้อไม้และก็เลี้ยงไม้บอนสีเรานะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับวันนี้ขอสวัสดีครับผม